โอ้ลมแห้งแท้วะโอ้ยเอา
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยเสียว โอ้ย ฉีกหมดแล้วฉีกหมดแล้วค่ะฉีก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ็ดหยังนั่นน่ะ
นี่ปีนมาดูลูกอะไรไม่รู้ค่ะน่ารักมากเลย
ปีนไปเฮ็ดหยัง
ฮะ มาดูลูกอะไรไม่รู้ค่ะ
เฮ็ดหยัง
โอ้ยกิ่งหักโอ้ยโอ้ย โอ้ยกิ่งหัก โอ้
ลูกอีหยัง
ไม่รู้ค่ะ แต่มันสวยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรอะคะโอ้
อ้าวเอ้ยขึ้นไปหยังเว้ย
โอ้ โอ้ นี่เดี๋ยวเก็บให้ดู
ใส่เบิ่งดู
นี่ น่ารักมากเลย นี่ เขาเรียกว่าอะไรคะ
เอาพี่น้องว่าลูกหยังเอา <laughs> อันนี้กินบ่ได้ดอกหมักตูมกา <laughs> โอ้ย
เอากินไม่ได้เหรอแล้วหลอกให้ขึ้นเก็บทำไมอะ
ห่าเอ้ยกูนึกว่าขึ้นไปหยังเว้ย
แล้วหลอกให้ขึ้นเก็บทำไมอะคิดว่ากินได้นี่ปีนอย่างไวเลย <laughs> แล้วลงยังไงอะทีเนี้ย
ไม่รู้
เออ
กระโดดเอาที่ล่ะ
เออโอ้ยขาหักพอดี
อย่าให้ได้ขี้คอเด้อ
โอ้ย เดี๋ยวเก็บอีกก่อนกินได้หรือไม่ได้สรุป
กินบ่ได้
เอากินไม่ได้เหรออุ้ยแต่ลูกมันใหญ่มากเลยนะ
เออ มีแต่ลูกงามๆด้วยเนี่ย
เอออุ้ยเดี๋ยวก่อน
ยืนขึ้นไปด้วยยืนขึ้นไปปีนเก็บด้วย
อุ้ยใช้ได้ก็จะใช้จังนะ เออโอ้ย
หักเด้อ
อุ้ยลูกใหญ่มากเลย เดี๋ยวแป๊บนึง เนี่ย
โยนมา <laughs> ได้เว้ย มาตุมกา เห็นไหม โอ้ยบ่ได้ มาปุ๊บนั่นโอ้โห ครับแม่นอยู่สัน
ขึ้นได้แต่ลงไม่ได้นะล็อกเอาด้วย
โอ้ลมแห้งแค่วะโอ้ยเอา
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเสียว อะไรนี่
โอ้ยลมแห้งคักโพดเว้ย
มะพร้าว ลงตรงไหนอะทีเนี้ย
คอยลงมาคอยลงมา
นี่
ค่อยค่อย
ลูกเยอะมากเลยอะถ้ากินได้เนี่ยโห สบายเลยผลไม้ป่า เอาทำประโยชน์อะไรได้ไหมคะเนี่ย ปิ้ว
ลงมาเว้ยลมมันแห้งแล้วเว้ย
กำลังสนุกเฮ้ยแต่ลูกนี้ใหญ่ เยอะมาก
พอแล้วพอแล้ว
ลงเหรอ
เออ
กระโดดลง โอ้ยเอาหัวลงได้ไหมเนี่ยทำไมมันลงยากจังขึ้นง่ายแต่ลงยาก โอ้หมดแรงเลย โอ้
ปีนลงมา
โอ้ เป็นลม
โดดเลย
โอ้ ฉีกหมดแล้วฉีกหมดแล้วค่ะฉีก ขาฉีกหมดแล้ว